สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาเปิดตู้ฟรี สิบ วันกันอีกแล้วเนาะก็เขามีให้กดเนาะทั้งหมด สิบ วัน โดยวันสุดท้ายเนาะก็การันตีให้หนึ่งตัวเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูตัวละครก่อนเลยว่ามันออกตัวอะไรได้บ้างเนาะ อ่ะซึ่งตัวละครที่ออกได้เนาะก็ตามนี้เลยก็สามารถมาดูได้เนาะว่ามีใครออกได้บ้าง ก็ตัวละครจะเก่าประมาณนึงเนาะ ตัวใหม่ๆก็มี ไม่ได้ใหม่มากเนาะก็ออกค่อนข้างนานแหละก็เดี๋ยวเราลองไปกดกันดูว่าสิบวันเราจะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งตัวละครเรารู้สึกน่าจะมีเกือบทั้งหมดแหละ น่าจะซ้ำอยู่ละป่ะเดี๋ยวมาลองดู วันแรกครั้งที่แล้วตู้ฟรีทองทั้งเก้าวันมาดูรอบนี้สิ ว่าจะมีลุงบ้างไหม ผีเสื้อ สองตัวไม่น่า ไม่เกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นวันถัดไป ตู้ฟรีวันที่สองมาดูกันว่า จะทองหรือจะรุ้ง ผีเสื้อ สามตัว ผมคิดว่าจะไม่ปฏิเสธ แต่ยังไงตัวละครก็
この世界のあらゆる事象を
ไอเซน
僕の意のままに誤認させる。それが強化水月の真の能力です。
ไอเซนร่างย้อนอดีตนะบทพูดค่อนข้างยาว ก็ได้ตัวหนึ่งก็โอเคนะ น่าจะตัวเดียวแหละปฏิเสธไม่ค่อย โอกาสออกสองน้อยมาก โอเคก็สำหรับวันที่สองเนาะได้ไอเซนร่างย้อนอดีตมา วันที่สามไป เงี้ยว ผีเสื้อสองตัวโคตรไม่
じゃあ久しぶりにあれを。
โคตรลุ้นปฏิเสธยากมากเลยนะพักหลังๆ ไม่ได้อะไรวันนี้ ทองไป มาวันที่สี่ ลุย ผีเสื้อไม่ต้องลุ้น ตัวเดียว เข็มๆไป วันที่ห้าป่ะ จะมีผีเสื้อไม่ไม่ต้องลุ้นอีกแล้ว ลุ้นหนึ่งวันแล้วก็ยังเงียบอยู่ เหลืออีกกี่วันเนี่ยนี้ห้าหกเจ็ดแปดเหลืออีกประมาณลุ้นได้อีกสี่รอบ อ่ะทองไป วันที่หกไป จะลุ้งไหมนะ ผีเสื้อหลอกปะเนี่ย ออกไม่หลอก คิดว่าหลอก
あんたは全力を出し切ってもこの程度だってことなんだよ。
จีโอเวก้าว่ะ ไอ้จีโอเวก้าเรารีครบหรือยังนะ น่าจะตัวเดียวแหละปฏิเสธ ไม่น่ามี หมดแหละ ก็ วันนี้ก็ได้ จี โอ เวก้า มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะเดี๋ยวไปลุ้นวันถัดไป วันที่เจ็ดป่ะ จะออกลุ้งต่อเนื่องได้ไหมผีเสื้อผีเสื้อตัวเดียวไม่ค่อยต้องลุ้นเท่าไหร่ โอเค
アランカル。
ทองไปอีกหนึ่ง วันที่แปดลุย ใกล้ ใกล้จะการันตีแล้ว ลุ้งไหม อุ้ยปฏิเสธ รอบนี้ใช้ได้
あんたは全力を出し切ってもこの程度だってことなんだよ。
ได้ จี โอ เวก้า อีกแล้วเหรอ แต่ก็ยังดีเพราะว่ารู้สึกจะยังไม่ได้ห้าทับห้าหรือเปล่าวะ น่าจะยังมั้ง ตัวเดียวแหละ ก็ถือว่ายังดีได้ลุ้ง ตู้ฟรีวันที่เก้าก่อนการันตี มาดูซิ จะลุ้งอีกสักรุ้งหรือไม่ ไม่น่าต้องลุ้น ผีเสื้อหนึ่งตัว เดี๋ยวไปรอดูการันตีวันสุดท้าย วันสุดท้ายมาการันตีดูซิเราจะได้ใครเอ่ย จะออกมากกว่าหนึ่งด้วยหรือเปล่า จะไม่น่านะ ปกติการันตีไม่ออกอยู่ตัวเดียว
みんなを守る。俺はそのために戦う。
โกเจ็ดปี โกเจ็ดปีเราลีข้างหลังยังไม่ได้ หรือเปล่านะ ได้โกเจ็ดปี อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเนาะสิบวันว่าเราได้ใครมาบ้าง สำหรับสิบวันเนาะเราได้มาทั้งหมดสี่ตัวละครเนาะห้าดาว ก็มีไอเซนแล้วก็ได้ จี โอ เวก้า มาสองแล้วก็โกเจ็ดปีเนาะในวันการันตี ก็ถือว่าไม่แย่เนาะสำหรับเราเรารู้สึกว่าก็ถือว่าออกให้ก็โอเคแล้ว จี โอ เวก้า เราห้าทับห้าหรือยัง ขอดูกัน จี โอ เวก้า ถ้ายังไม่ห้าทับห้าก็ถือว่าโอเคนะ เพราะเรารู้สึกว่าเรายังใช้อยู่นะ อยู่ไหนวะ อ๋อห้าทับห้าแต่ยังไม่รี ยังรีไม่ได้อะลองรีสิ เป็น เราลองเลือกอันนี้แล้วมันรีได้อีกหนึ่งนะ มา หนึ่งในสี่ โอ้โห มาทำไม เอส พี ตัว เอ ที เค สองดาวไปแล้ว เอาดาวเดียวคืนไปก่อน เดี๋ยวไปดูไอเซนสิ ไอเซนเท่าไหร่แล้ว ไอเซนล่างนี้ก็น่าจะหลายทับอยู่ อ๋อห้าทับห้าพอดี ก็ว่าได้บ่อยอยู่ช่วงช่วงหลังๆ ก็ถือว่าเป็นการปลด achievement ไป ตัวสุดท้ายโกเจ็ดปี โกเจ็ดปีเราน่าจะยังรีไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ เอส พี อ่ะแต่รอบนี้ก็คง ก็คงไม่ได้อยู่ดี เพราะ เอส พี ออกกับ G Omega เมื่อกี้ไปแล้ว อันเนี้ยไม่ออกหรอก ออก เอ ดี เค อ่ะ ยังออกป้องกันด้วยหนักกว่าเดิม รีไม่ได้เหมือนเคยโกะแม่งจะจะเป็น เอส พี สองดาวเอ่อได้แค่สองดาวตลอดไป ก็สำหรับกดตู้ฟรีสิบวันเนาะก็ประมาณนี้สำหรับเราก็รอบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้เนาะดวงไม่ได้แย่มาก เท่าไหร่ ก็ยังออกลุ้งมาประมาณสามวันได้ก็ถือว่าดีอยู่ ก็ ใครได้อะไร มาเนาะสำหรับตู้ฟรีก็สามารถมาคอมเมนต์บอกบอกกันได้เนาะวันนี้ก็เท่านี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เนาะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย